สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ช่องปุ๋ยพารวย Channel นะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับแนวทางหวยลาวพัฒนาเนาะลาวพัฒนาของวันที่ สามสิบเอ็ด โอ้ยสิ้นเดือนแล้วทุกคนขอให้หมานี่เฮงให้ปังกันเด้อ มีเงินใช้สิ้นเดือนกันนะคะ วิ่งรูดแอดเอาสูตรนั้นขึ้นมาเป็นสูตรหลักนะคะ เอาสูตรเอาสูตรที่ว่าสูตรเดิมสองเนาะเข้ามาห้างวดติดนะคะ โอ้เข้ามาสี่งวดติดนะคะ ไปดูย้อนหลังได้นะคะ งวดก่อนนี้ก็เข้าสองสองเนาะเข้าห้าวิ่งวิ่งรูดเข้าห้าสองนี่แอดเอามาให้ดูเป็นเนี่ยค่ะ มาดูกันนะคะ งวดนี้วิ่งรูดให้ไปที่เจ็ดห้าค่ะ แอดเอาขึ้นมาเป็นสูตรหลักนะคะ จับคู่เจ็ดสี่เจ็ดสามเจ็ดสอง สองสี่สองสามสี่สามนะคะ ไม่ต้องถามแอดชอบไม่ชอบค่ะ เพราะว่าเป็นเลขตัวเองนะคะ สองสองแล้วก็จะมาสองสามตัวงวดนี้เนาะ สองสองสองสามสองสี่สามสามสามสี่สามห้านะคะ แอดเล่นหลายตัวค่ะทุกคนอยู่ที่ดวงใครดวงมันแล้วเนาะแอดก็ทำให้ตามสูตรค่ะ ส่วนแอดก็สายเบิ้ลค่ะ มีกันเบิ้ลอีกนะคะแอดนี่ แอดนี่ฝนตกฟ้าร้องแอดก็เบิ้ลค่ะ แล้วแต่ว่าจะชอบมากชอบน้อยของแต่ละงวดแล้วแต่จะลงไปเท่าไหร่นะคะ ช่วงไหนเบิ้ลมาแอดก็ใส่เบิ้ลนะคะ แต่วันพระนี่แอดใส่เบิ้ลดักไว้รอเลยค่ะ งวดนี้ก็คงจะหนักไปทางเลขธูปเลขนี่แหละค่ะ เอามันหมดทุกสูตรนี่แหละค่ะสำหรับตัวเจาะนะคะ เพราะว่าไม่เยอะค่ะ ตัวเจาะถือว่าไม่เยอะแล้วก็ไม่ใช่หกเก้าไม่ใช่เลขที่กลับหัวงามงามงามมาตรงกับเลขแอดสามตัวเลยเนี่ยเจ็ด เจ็ดสี่สองนี่เลขรถพ่อมีไหมเนี่ยในนี้ โอ้เขียนให้แล้วนะคะ สามตัวก็พิจารณากันดูนะคะสามตัวนะคะ ที่แอดติ๊กสามบอกที่แอดติ๊กสามโอ้ยตอนทำแอดก็แอดทำสูตรนี้ไว้ ไว้ตั้งแต่ หลังหวยออกแล้วนะคะ หลังหวยออกแล้วลืมค่ะ ว่าทำไมตัวเองติ๊กติ๊กสามไว้นะคะ จำไม่ได้แล้วค่ะ ลืม ที่จริงว่าจะลงแค่สูตรนี้ให้นะคะ ก็เลยเอ้าเอาให้มันครบทุกสูตรนี่แหละทุกคนจะได้เอาไปเปรียบเทียบกันชอบสูตรไหนก็ไปสูตรนั้นเนาะ ในตารางของเรามีห้าสี่สองเจ็ดสามหกค่ะเจ็ดสามหกมาเป็นตัวจริงด้วย งวดก่อนตารางเข้าสามหกนะคะงวดก่อนตารางเข้าสามหกโอ้ยตารางเข้าหมดเลยใช่ไหมเก้าสองสองสามหกเนาะ อู้ตารางเข้าหมดเลยนะคะสามตัวสี่ตัวหนุ่ม ตารางเข้าสี่ตัวนะคะแต่เราจับไม่ได้ นี่นะคะตัดเล่นก็จะเป็นห้าสองนะคะจับคู่ได้ห้าเจ็ดสี่ห้าเจ็ดสองห้าห้าสี่ห้าห้าสองสามเจ็ดสี่สามเจ็ดสองสามห้าสี่สามห้าสองนะคะทุกคนคะ ในตารางนี้คือตามสูตรนะคะรอบนอกคือแอดหาจับให้เองนะคะแล้วก็เป็นเลขชอบเลขจับให้นะคะเจ็ดสามหกมีอย่างนี้ อ่านอะไรอันตรงนี้แอดกลัวไม่เห็นนะคะว่าเป็นเลขสามแอดก็เลยเขียนตรงนี้ให้เพิ่มนะคะมันเป็นหกศูนย์สามนะคะ แอดก็เลยมาเขียนตรงนี้ให้ค่ะกลัวกลัวเห็นไม่ชัดนะคะ อันนี้เป็นหวยที่แอดจับเพิ่มให้หวยที่แอดชอบนะคะใครที่จะไปตามสูตรก็ไปใครที่จะเอาในตารางไปวินก็ไปเลยมีหลายตัวค่ะที่แอดไม่ได้จับให้นะคะในสูตรเขาจับตามนี้ค่ะในสูตรส่วนมากก็จะได้รอบนอกกันเนาะ ห้าสอง ห้าสี่ เจ็ดสอง เจ็ดสี่ค่ะถ้าใครชอบเล่นในตารางห้าห้าทุกคนหวยหวยขึ้นมาเบิ่นอีกแล้วเนาะสัตว์พี่น้องคิดยากแล้ว ห้าห้า สามห้านะคะ ห้าเจ็ด สามเจ็ดห้าสอง สามสอง ห้าสี่ สามสี่หวยพี่น้องได้นี่ เนี่ยสามสอง ห้าสี่ สามสี่ โอ้ในตารางมีพี่น้องสามคู่เลยนะคะ ถือว่าถ้าพี่น้องก็จะมาเรียงหรือเปล่าเฮ้อ โอ้ยจักเลยแอดกระเดาเอาละค่ะ แอดก็ในตารางก็ตามนี้นะคะงวดก่อนตารางไม่เข้าสามตัวนะคะเข้าแค่ ตารางหมายถึงที่แอดจับให้เนี่ยไม่เข้าสามตัวค่ะแต่ว่าในตารางแตกสี่ตัวนะ สามเก้าสองสองค่ะ ในตารางแตกสี่ตัวอยู่จับบ่ได้ดอก เอามาดูสูตรนะคะ โอ้แอดไปทุกสูตรเด้อค่ะ สูตรนี้แอดก็ไปค่ะตัวเจาะมันน้อยดีนะคะตัวเจาะได้เบิ้ลอีกแล้วนะคะสูตรนี้ ก็ไม่ค่อยไม่ค่อยถูกนะคะสูตรนี้ <laughs> แอดชอบลันค่ะอันไหนถูกดีๆแอดไม่ชอบหรอกค่ะทุกคน ก็ถึงได้ลงให้ทุกคนหลายสูตรให้เอาไปเลือกเอาไงคะ แอดชอบลงสูตรที่มันไม่ค่อยออกค่ะแอดชอบสูตรที่มัน ไม่เหมือนบ้านเหมือนเมืองเขาค่ะ เอาความเอาทั้งสูตรแล้วก็ความชอบส่วนตัวนะคะชัดไหมเอาไม่ชัดก็รอสักพักเด้อ สูตรนี้นะคะให้ไปที่เก้าหนึ่งนะคะจับคู่เก้าหนึ่ง เก้าห้า หนึ่งห้านะคะเก้าเก้า เนี่ยหกหนึ่ง หกห้าแล้วก็หกหกนะคะสูตรนี้แอดก็ไปนะคะ สูตรที่เข้าสูตรสองเดิมก็ไปค่ะสูตรนี้ก็ชอบอีกนะคะนี่ เอ้าตัวเจาะมันก็บ่หลายเด้บวกไปบวกมามันขึ้นหลายตัวเถอะบัดนี้ อันนี้สูตรที่ใช้เป็นสูตรขึ้นสูตรหลักงวดก่อนนะคะนี่ตามนี้เลย นี่นะคะ ให้ไปวิ่งรูดสี่ห้าสูตรนี่ก็งามได้บาทนี่โอ้หลายตัวครับบาทนี่ หรือคอยสิไปสูตรนี่บ่วะ เอาเอาเอาไปเลือกเอาเด้อพี่น้องอย่าอย่าด่าแอดเด้อว่าให้